สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ NAGA ของเรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็คลิกรายละเอียดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
แนวโน้มทิศทางราคาทองคำวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ผมเห็นเริ่มมีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้
วันนี้ปัจจัยพื้นฐานที่มีผลกระทบต่อทองนะครับ หลักๆเลยข่าวก็จะมีการประกาศตัวเลขใหญ่นะครับ ในส่วนของ Retail Sale นะครับ ซึ่งจะมีการประกาศในส่วนตอนเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ คาดการณ์ว่าตัวเลข Retail Sale เนี่ยจากยอดเดิมนะ ออกมาเนี่ยนะครับน่าจะออกมาดีขึ้นนะครับ ออกมาดีขึ้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าออกมาดีขึ้นจริงก็แสดงเห็นถึงภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคของรายจ่ายของประชาชนเนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับ ตัวเลขนี้จะคล้ายๆกับ ซี พี ไอ แหละ แต่ตัวเลขนี้อาจจะอ่อนกว่า ซี พี ไอ เล็กน้อยนะครับ อ่า แต่มันหลักๆมันก็จะไปวัดในตลาดอุตสาหกรรมได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามคาดการณ์ออกมาดีขึ้นเนี่ยและออกมาดีขึ้นจริงนะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองเนี่ย drop ลงได้อีกชั่วขณะหนึ่งได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาสามทุ่มจะมีการประกาศในส่วนของ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ ที่มีต่อเศรษฐกิจนะครับสำรวจโดยมหาลัยมิชิแกนนะครับ ตัวเลขนี้คาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดีขึ้นเช่นกันนะครับ เป็นดัชนีที่ค่อนข้างดีเลยนะ ในส่วนของข่าวเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ระหว่างวันเนี่ยตลาดอาจจะเล่นเก็งแล้วก็เทขายลงทำกำไรลงมาก่อนก็ได้นะครับสำหรับราคาทองก็เผื่อตอนประกาศข่าวจริงอาจจะมีผลไม่เยอะนะครับเอียงเอียงตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะยังเป็นมุมมองลงได้ชั่วขณะนะครับผม
โอเคครับ ผมก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาจริงๆด้วยครับอาจารย์ครับ แล้วอย่างนี้มุมมองทางเทคนิคเป็นยังไงดีครับ
มุมมองทางด้านทางเทคนิคนะครับอ่าผมมองแล้วว่าหลักๆเลยนะ หลักๆเลยวันนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องรอดูเหมือนกัน วอลุ่มอาจจะแคบลงเล็กน้อยนะครับ ผมโดยให้แนวต้านเนี่ยผมมองว่าแนวต้านนะครับ ราคาทองจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ เป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะครับ อ่า ราคาเนี่ยตอนนี้เท่าที่ฟอร์มตัวดูนะครับ อาจจะเป็น Head and Shoulder ย่อยได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่าราคาขึ้นมาแล้ว แล้วเมื่อวานทำ high สูงสุดเนี่ย มันเกิดมี Divergence แต่ราคาลงแค่นิดเดียว การที่เกิด Divergence ลงนิดเดียวแสดงว่าราคาการขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ครบคลื่นของมันนะครับ เป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราฟอร์มดูอีกครั้งหนึ่งโดยสังเกตว่าถ้าราคาไม่สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ขึ้นไปนะครับ หรือทะลุ high เดิมเมื่อวานขึ้นไปนะครับ แสดงว่าวันนี้มีโอกาสลงแล้ว จริงๆใจจริงวันนี้ผมก็อยากให้เข้าในส่วนของฝั่ง sell เป็นหลักดีกว่านะครับ อ่า เข้าฝั่ง sell เป็นหลักดีกว่า โดยเราจะรอดัก sell แถว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ลงมานะครับ ส่วนฝั่ง buy เนี่ย ถ้าอยากจะเข้านะครับ เดี๋ยวรอดูแถว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ที่เป็นแนวรับนะครับ อ่า ก็จะพอเข้าได้นะครับแต่น้ำหนักน่าจะฝั่ง sell น่าจะเยอะกว่าวันนี้นะนะครับ แต่ เอ่อ ถ้าฝั่ง sell ถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เราจะ stop loss สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ส่วนฝั่ง buy ถ้าเราเข้าแถว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เราจะ stop loss ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ลงมานะครับผม ยังไงมุมมองเทรดตามนี้นะครับ อย่าลืมอย่า overtrade นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์พี่หมีมากๆเลยครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นักลงทุนนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะเข้าร่วมห้องซิกของอาจารย์พี่หมีเนี่ยเขามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกท่านใครที่สนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ